คุณกำลังฟังวันนี้เป็นยังไงบ้างพอดแคสต์ อี พี นี้สนับสนุนโดย Haus หกสิบสี่ ผ้าปูที่นอน แปดร้อย เส้นด้าย ผ้าปูที่ยิ่งซักยิ่งนุ่ม หลับเย็นสบายยันเช้า เพราะการนอนที่ดีคือพลังในการเริ่มต้นวันที่ดี Haus หกสิบสี่ ผ้าปูที่นอน แปดร้อย เส้นด้าย เย็นสบาย ยิ่งซักยิ่งนุ่ม ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดปีแล้วนะครับ ก็เดินทางมาถึงเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างครับ เป็นคำถามที่เรามักถามเสมอแหละว่า วันนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วปีนี้ของแต่ละคนเนี่ย เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าปีนี้ของตัวเราเองเนี่ย เราว่า เป็นปีที่เราได้เติบโตเยอะมากๆเลยนะ เป็นปีที่เรา เก่งขึ้นทั้งในเรื่องของ งานแล้วก็ ชีวิตการเรียนรู้ต่างๆ เราว่า ช่วงต้นปีเนี่ยที่เราเคยทำ แผนสำหรับปีนี้ไว้ว่า เราอยากทำนู่นนั่นนี่เนาะหรือว่าเป็น New Year Resolution Plan จากที่เราเคยตั้งไว้นั่นแหละ ตั้งเป้าหมายไว้ตอนต้นปีเนี่ย พอถึง ท้ายปีแล้วเนี่ยเราจะได้คำตอบของสิ่งที่เราเคยตั้งไว้ ว่ามันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าตัวเราเองเนี่ยก็ตั้งไว้นะโหตอนเนี้ยถ้าเกิดเราย้อนกลับไปเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราตั้งไว้เนี่ย มันสำเร็จสักกี่อย่างกัน หรือว่าเราดำเนินชีวิตไปแบบ เหนื่อยมากๆเลยทำทุกอย่างเลย จนลืมดูแผนการของตัวเองในแต่ละปีเหมือนกัน เพราะบางครั้งเนี่ยชีวิตมันก็ยุ่งเกินกว่าที่จะมานั่งอยู่กับตัวเองซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีมากๆเลยนะเราว่าการได้อยู่กับตัวเองเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราควรจะทำมันบ่อยๆเลยแหละ การที่เราได้ถามตัวเองทุกครั้งที่เรารู้สึกว่า เราไม่โอเคหรือว่า เรารู้ตัวหรือเปล่าว่าณตอนเนี้ย ความรู้สึกของเราเนี่ยมันโอเคหรือว่ามันแย่แค่ไหนก็ตาม หลายๆคนเลยนะชอบที่จะจมอยู่กับอดีตในสิ่งที่มันผ่านมาแล้วคือทั้งปีเนี่ยมันอาจจะมีข้อผิดพลาดหลายๆเดือนที่เราทำมา เราก็ชอบไปจมอยู่กับความผิดพลาดเหล่านั้น ชอบไปย้ำคิดย้ำทำ ชอบไปโทษอดีตที่มันเกิดขึ้นไปแล้วซึ่งตัวเราเองก็เป็นจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ควรทำแต่ว่าเออตัวเราเองก็กว่าจะผ่านมาได้เนี่ยก็แย่เอาเรื่องเลยซึ่งพอท้ายๆปีแล้วเนี่ยเราก็เลยมีเวลา มานั่งทบทวนนั่งคิด นั่งทำพอดแคสต์นั่งคุยกับเพื่อนๆที่อยู่กันมาตั้งแต่หลายๆปีที่ผ่านมาเนาะ หลายๆคนอาจจะ เคยฟังพอดแคสต์ อี พี นี้เป็น อี พี แรกหรือว่าหลายๆคนก็ติดตามมานานแล้วจะรู้เลยแหละว่า เราเริ่มต้นจากการตั้ง New Year Resolution Plan นี่แหละ ว่า เราเนี่ยจะทำพอดแคสต์เพราะว่า เราเป็นคนที่กลัว การพูด กลัวการแสดงความคิดเห็นใดๆก็ตามออกไปในที่สาธารณะ แต่ว่าเราอยากที่จะเลิกกลัว เราอยากที่จะทำอะไรใหม่ๆ เราเลยลองตั้งเป็นเป้าหมายของปีนั้นดูก็คือน่าจะประมาณ สองสาม ปีแล้วนี่แหละ ในการที่จะเริ่มทำพอดแคสต์เนี่ย มันก็เลยเป็น อี พี แรกๆเนี่ยที่อาจจะเป็นช่วงปีใหม่ช่วงมกราเลยแหละ เราก็แบบไปหาไมค์หาวิธีทำต่างๆมาเลย แล้วก็ลองอัดเสียงครั้งแรกดู เออ เราก็เห็นพัฒนาการของตัวเองนะว่าแรกๆเนี่ย เราอาจจะพูดได้ไม่โฟลว์ พูดได้ไม่คล่องเท่ากับณตอนนี้เนาะ เพราะว่าตอนนี้เราทำมาก็นานพอสมควร อาจจะมีสาระบ้าง หรือว่าบางวันเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่การเล่าเรื่อง การพูดคุย การอยู่เป็นเพื่อน ซึ่งเราว่ามันก็สำคัญแหละ ในการที่เราจะมีเพื่อนสักคนที่คอยถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง ซึ่งมันเป็นคอนเซปต์ของพอดแคสต์เราอยู่เสมอนะ ในวันที่คุณรู้สึกเหนื่อย วันที่คุณรู้สึกว่าไม่มีใคร เรายังมีพอดแคสต์วันนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ย ที่คอยพูดคุยและลงบ่อยๆ ให้คุณได้มานั่งเปิดฟัง มันอาจจะได้แง่คิดบ้าง อาจจะฟังเพลินๆบ้าง หรือว่าฟังก่อนนอนก็ได้เหมือนกันนะ หลายๆคนก็ฟังก่อนนอน ซึ่งเราว่าการที่เราทำพอดแคสต์ตรงนี้เราได้เพื่อนใหม่เยอะมากๆเลย เราได้ทั้งฮีลใจตัวเอง เราได้ทั้งประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ ได้รับความคิดเห็นใหม่ๆ หรือว่าการที่เรากล้าที่จะมีตัวตนบนสังคมออนไลน์สักที่นึงเนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทำเพจเสียงที่ไม่ได้ยินถูกไหม คือตอนแรกเนี่ยมันก็คือการถ่ายรูปพร้อมภาพถ่ายแล้วก็บทความที่เราเขียนลงไป แต่ว่าครั้งเนี้ยมันคือการทำแบบมีเสียง เออ มันขัดนะกับชื่อเพจว่าเสียงที่ไม่ได้ยิน แต่ว่าดันทำพอดแคสต์ที่มีเสียงออกมา ซึ่งคอนเซปต์ก็คงอย่างที่บอกไปแหละ อยากเป็นเพื่อนกับทุกคน บางคนอาจจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์นี้ก็ได้ หรือว่าอาจจะไม่ได้ประโยชน์ก็ไม่เป็นไร ก็ขอให้ฟังตลอดไปนะครับ แล้วก็เราว่าบทสรุปที่เราได้ได้พูดคุยมากับหลายๆคนหรือว่าได้พบเจอมาเนาะ คือปีที่ผ่านๆมาเนี่ยเราว่าสิ่งที่สำคัญเลยนะ คือการรักตัวเอง อันเนี้ยเราพูดบ่อยมากๆ หรือว่าใครก็ตามเนี่ยก็พูดบ่อยมากๆเลยนะว่าการรักตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว หลายๆครั้งเนี่ยเวลาเราผิดหวังจากสักเรื่องนึง ผิดหวังจาก สักคนหนึ่งเนี่ย มันคือการที่เราไปรักคนอื่นมากกว่าการที่เรารักตัวเอง หรือเรามัวแต่วิ่งจนลืมที่จะถามตัวเองอยู่บ่อยครั้งว่าตัวเราเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง เรามีความสุขดีอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดเราได้ถามตัวเองบ่อยๆนะ ทุกเดือนหรือว่าถามทุกวันก็ได้หน้ากระจกนี่แหละ เราจะรู้เลยว่าช่วงเนี้ยชีวิตเราเป็นยังไงบ้าง เอาง่ายๆนะ เหมือนเราไปส่องคนอื่นถูกไหม เรารู้หมดแหละว่าชีวิตคนอื่นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ไปเที่ยวไหน มีความสุขหรือเปล่า แต่จริงๆอะเราไม่รู้ถึงสภาพจิตใจหรือว่าความรู้สึกนึกคิดของเขาหรอก แต่ตัวเราเองนี่แหละ ถ้าเกิดเราแบ่งเวลาตรงนั้นเนี่ย มาถามตัวเองบ้าง มาคอยนั่งดูจิตใจของเราบ้างนะ มีสติอยู่กับตัวเองบ้างเนี่ย เราจะพอรู้คร่าวๆแหละว่าชีวิตช่วงนี้เราควรต้องทำยังไงกับชีวิต อย่างเช่น จะหมดปีแล้วเนี่ย เราได้ลืมทำอะไรที่เรายังไม่ได้ทำหรือเปล่า เราได้ทำร้ายใครไปบ้าง แล้วเราเคยได้ขอโทษเขาไหม หรือว่าเราทำร้ายตัวเองมากเกินไปในปีเนี้ยแบบมากๆเลย แบบไม่รักตัวเองเลย เราก็น่าจะพอรู้ เราอาจจะทำเพื่อตัวเองบ้างก็ได้ หันกลับมารักตัวเองบ้างเนี่ย มันก็ยังไม่สายเกินไป ซึ่งเราไม่ได้คาดหวังอะไรมากหรอกกับชีวิตของเราในแต่ละปีหรือในปีหน้าเนี่ย เราแค่อยากให้ตัวเราเองเนี่ยมีความสุขมากขึ้นกว่าเมื่อวานก็พอ วันไหนที่เรารู้สึกไม่โอเค หรือว่าช่วงไหนเนี่ยที่เรารู้สึกว่าชีวิตมันแย่มากๆเลยเนี่ย เราก็จะหันกลับมาลองถามตัวเองนะว่า เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเองวะ มันมีอะไรที่มันแย่หรือเปล่า เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า ถ้าเกิดเราได้หันกลับมาถามตัวเองบ่อยๆเนี่ย เราจะพอรู้แหละว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร เราจะพอหาวิธีแก้ปัญหาได้ว่าเราควรจะเดินออกไปทางไหน ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ เรื่องของการอกหัก เรามีคนมาปรึกษาเยอะมากเลยนะว่า ถ้าเกิดเราอกหักเนี่ยต้องทำยังไง หรือว่าไปชอบคนที่เขาไม่ชอบเราเนี่ย แล้วเรารู้สึกไปมากๆเนี่ย เราต้องทำยังไง คือคำตอบเนี่ยมันไม่ง่าย แล้วมันก็ไม่ได้ยากเกินไป การที่เราชอบใครสักคนเนี่ย เราได้รักตัวเองมากพอหรือยัง ถ้าเกิดเราไปรักคนอื่นมากกว่าที่รักตัวเองเนี่ย ความสุขทั้งหมดเนี่ยจะไปอยู่ที่คนนั้น พอเขาหายไป พอเขาทำร้ายจิตใจเราเนี่ย มันก็ทำให้เราเสียใจแล้วก็รู้สึกแย่ จมอยู่กับมันนาน แต่เราชอบลืมไปว่า ถ้าเกิดเรารักตัวเองเนี่ย มันไม่ได้ทำร้ายอะไรใครเลยนะ มันมีแต่ข้อดี เรารู้ว่าเราชอบอะไร เราก็พาตัวเองออกไปทำในสิ่งแบบนั้น ถ้าเกิดเรารักตัวเองมากพอวันหนึ่ง เราเชื่อเสมอเลยนะ ว่าเราจะเจอรักที่ดีมากๆ ไม่ว่าจะเรื่องความสัมพันธ์แบบความรัก การงานต่างๆก็ตาม ถ้าเกิด เราพยายามให้เราเก่งขึ้น เราพัฒนาตัวเองมากขึ้น แน่นอนว่าก้าวข้างหน้าเราเนี่ยมันจะมีแต่สิ่งที่มันดีกว่าเมื่อวานอยู่แล้ว เพราะว่า เรารักตัวเองได้แล้วก็ไม่ต้องเอาความสุขเนี่ยไปฝากไว้ที่คนอื่น ลองหันกลับมา ทบทวนตัวเองนี่ก็จะหมดปีแล้วนะ เราว่า เรื่องราวของแต่ละคนในแต่ละปีเนี่ย ในปีนี้แหละมันก็มีเรื่องราวให้ทบทวนเยอะมากๆเลย บางคนอาจมีความสุขทั้งปี บางคนอาจจะเป็นปีที่โคตรจะดี บางคนอาจจะเป็นปีที่โคตรจะซวย แต่ว่าไอ้ปีที่มันโคตรจะซวยเนี่ยเราต้องเรียนรู้จากมันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันแย่แค่ไหน มันแย่เพราะอะไร แล้วปีหน้าเนี่ยเราจะทำยังไงให้ปีหน้าเนี่ยดีกว่าปีนี้ ขอให้ สิ้นปีที่เหลืออยู่เนี่ยมันใจดีกับทุกคนที่ฟังพอดแคสต์นี้นะครับ ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก Haus หกสิบสี่ ผ้าปูที่นอน แปดร้อย เส้นด้าย เย็นสบาย ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม ส่วนใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ หรือ ไลน์ แอด at house หกสิบสี่ สะกดด้วย H A U S หกสิบสี่ มีแอดด้วยนะครับ เพียงแจ้งหรือกรอกโค้ด Good Day รับส่วนลดทันที หนึ่งร้อย บาท เมื่อซื้อครบ แปดพัน บาทขึ้นไป ตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนธันวาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะปักไว้ในใต้ episode นี้นะครับ